เอาจริงๆนะตอนแรกไม่กล้ากินคอลลาเจนนะ เพราะว่าเราไม่เชื่อไงว่าเฮ้ยมันจะขาวได้จริงๆหรอ ก่อนที่ใหม่จะกินอะไรใหม่ก็เหมือนทุกๆคนนะคะ ใหม่ก็ต้องดูเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นวางขายที่ไหนบ้างสรรพคุณมีอะไรบ้าง ผสมอะไรบ้าง แล้วคือมีเพื่อนทำคอลลาเจนค่ะ แล้วทีนี้ก็เอามาให้กินออกแนวแบบเฮ้ยมันดีมากอะไรเงี้ยเราก็อ่ะก็ได้เห็นเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยก็กิน ก็รู้สึกแบบ อึ้งเราทำงานแบบนี้เราเจอแสงแดดอยู่หน้ากล้องเราเจอไฟตลอดเวลา ผิวเรากลับสดใสขึ้นดูดีขึ้น ทีนี้กลายเป็นว่าพอเพื่อนเห็นเรากินจริง ใช้จริงอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นว่าเราชอบ ก็เลยชวนมาเป็นพรีเซนเตอร์เราก็เฮ้ยตกลงทันที ที่จริงแล้วว่าผู้ใหญ่ควรกินคอลลาเจนนะคะ เพราะว่าร่างกายมันไม่ผลิตคอลลาเจนเองแล้วอะมันก็จะทำให้แบบมีรอยตีนกา ผิวที่หย่อนคล้อย 15 ปีขึ้นไปก็เริ่มได้แล้วลูกกินเลย เพราะว่าหน้าจอมือถือ
หน้าดำหมองคล้ำโทรมมีอะไรป่ะ
หน้าจอคอม
หน้ามันเป็นสิว บีบต่อแล้วนะ
แสงพวกนี้มันอันตรายเหมือนกัน แล้วก็ควรจะต้องเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวได้แล้วค่ะ คอลลาเจนใหม่จะกินก่อนนอน คือตอนนอนเนี่ยคอลลาเจนทำงานได้ดีมากๆ ก็ตื่นมาพร้อมลุย แบบผงมันดีกว่าจริงๆนะ อาจจะเสียเวลาคนนิดหน่อยเนาะใส่น้ำอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าดื่มปุ๊บอร่อยสดชื่น แล้วก็ร่างกายดูดซึมได้ทันที ผิวสดชื่นทันทีเลย ช่วง 1-3 เดือนแรกควรจะกินทุกวันก่อน มันจะทำให้คอลลาเจนเราเนี่ยทำงานได้อย่างสม่ำเสมอ ช่วยฟื้นฟูผิวของเราได้อย่างเต็มที่ หลายคนถามว่าถ้าหยุดกินแล้วมันจะกลับมาดำไหม ยังไงแล้วหยุดกินก็ไม่กลับมาดำ ถ้าใครรู้สึกว่านอนไม่พอเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่หยิบคอลลี่คอลลาเจนมากินก็ขาวใสเหมือนเดิมแหละ ไม่ได้จะไปกินเยอะอย่างนี้ยังไง ร่างกายรับไม่ได้หรอกคอลลี่คอลลาเจนแค่1ซองต่อวันก็โอเคแล้วค่ะ บางคนเนี่ยคิดว่าแบบกินคอลลาเจนแล้วจะอ้วนแต่ที่จริงคือแบบได้กินอย่างอื่นมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย ขายของแล้วนะ เนี่ยคอลลี่พลัสไลโคปีนใหม่ดื่มประจำ ไม่รู้สิ คอลลี่คอลลาเจน มีคุณสมบัติทุกอย่างที่ คอลลาเจนที่ดีควรจะมีสำหรับใครนะคะที่ยังไม่รู้ว่าจะซื้อคอลลาเจนยี่ห้อไหนนะคะ ใหม่แนะนำเลยค่ะคอลลี่คอลลาเจนค่ะ รับรองว่าให้คุณได้มากกว่าความขาวแน่นอนค่ะ ถ้าไม่รู้จะซื้อที่ไหน ง่ายๆเลยค่ะ ซื้อที่นี่เลยค่ะ